เดี๋ยวยิงให้ตัวหนึ่ง ชั้นสามน็อกตัวหนึ่งต้องต้องเล่นแล้ววะ
เจ็บเจ็บเจ็บ ไปดิตรงนี้ตรงนี้ตัวเดียว อุ้ยเหี้ยหลังมา
โอ้โหยัดแม่แล้วน็อกทีเดียวสองคน
เหี้ยมาวะ
เนี่ยอยู่ตรงไหน
ตรงนี้อยู่นี่
Okay.
ตรงนี้ดิ
ยิงเลยยิงเลย
One shot, one kill.
Yeah, boy.
เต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  มีคนมีมีตี้หนึ่ง อยู่ฝั่งนู้น แล้วเราฟาร์มฝั่งนี้ก็ได้เราเฮ้ยมีมีสองตี้อยู่ฝั่งนู้นอยู่ตรงข้ามเราด้วย
Okay.
ตรงตึกนี้สองตัว
บอกว่าอยู่ปะ โอ้โหกำลังจะไปขึ้นตึกนั้นเลย
จอมันขึ้นด่านฟ้ายิงได้ถ้ามันขึ้นด่านฟ้า ตึกเนี้ยไม่รู้ว่ามีคนป่ะนะ
ตึกไหนตึกหน้านะ
เออ
อยู่ตึกกลางตัวนึง มันอยู่นอกวงเดี๋ยวมันต้องเข้าวง
อืม
ไม่ไม่ได้เก็บอันนี้มา เสียง
เฮ้ย
เสียงผม
มันเงียบเลยว่ะ
มันไม่โผล่หรอ
ดรอปว่ะ
มันน่าจะออกไปทางด้านหลังอะลองลองดูดีๆ
อ๋อมันขยับไปตึกกลางไหมฮะ
อยู่บนดาดฟ้าในตึกกลางกระโดดเข้าตึกกลางแล้ว
ตึกหน้าผมมาพี่สอง
ตึกหน้าน้อยแล้วสองตัว โหซัดมันเลยเหรอ
เฮ้ยรอน้อยรอน้อยรอก่อนดิ
สาเนียนมา เรายิงให้ตัวหนึ่ง ชั้นสามน็อกตัวหนึ่งต้องต้องเล่นแล้ววะ ชั้นสามน็อกหนึ่ง วอลเวนด้านหลัง
อ๋อมันบวกกับกันเฮ้ยน้อยน้อยระวังดิไปนะ
เหลือตัวเดียว ทั้งหมดแล้วปะ หมด
หมดแล้ว
ไม่หมดไม่หมดยังมีอยู่
ยังยังยัง
ไม่ได้ยิงใคร
น้อยน้อยชั้นสามนี้
ตอนนี้ กำลังไปกำลังไป อ่า
ยังเหลืออีกตัว รอแป๊บน้อยน้อยน้อยมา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 พี่รู้จุดพี่รู้จุด
ตึกไหน
Okay.
มามามา เจ็บเจ็บเจ็บ ไปดิตรงนี้ตรงนี้ตัวเดียว สวยแค่นั้นแหละ สองตัวเลยเหรอวะ
คนละตี้กันหมดเลยป่ะพี่ใช่ป่ะ
อืมมันยัดกันแต่แกพี่เห็นมันยัดกัน
ยืนเก็บของยังไง อ่ะดอกของให้
อะไรเหรอ มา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 เตรียมพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครบอยู่ ไม่เห็นมีใครเลย
ไป ไม่มันบวกอยู่ก่อนนั้นนั่นแหละ
พอเห็นแล้ววิ่ง อ๋อบอดบอด
ตึกกูตึกเอ้ยบ้านบ้านบ้านแดงบ้านแดงมี
กำลังไป
ไป
หมดเลยปะ
หมดเลยหมดเลย
โอเค
มา ปุ่มยิงที่ไม่วางทับกันอ๋อ ใช่ใช่ปุ่มยิงผมไม่ได้วางทับกัน โอ้ทางนี้ไม่มีใครมาเปลี่ยนรถเลย
เฮ้ยมีรถ
สงสัยอยู่ฝั่งซ้ายกันหมด
โอ้
ฝั่งไมต้าแน่เลย
เฮ้ยบนในในบ้านในบ้าน
ในบ้านบ้านซ้าย
แตกหัวแตกหัวแตกเลยพี่ข้างบน
เอาลงมาลงมาเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเติมยาก่อน
ขวาก็มี หล่อนเสียงอะไรวะเนี่ย มามามา
เฮ้ยคนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงล่าง
Watch out!
เฮ้ยอย่าจอดไอ้สัส เติมยาแบบ โก้ระวังหลัง
Watch out!
ไหนวะ
นี่นี่ตรงตรงที่น้อยตรงที่น้อย แค่น้อยหน่อย
ซ้ายขวามีหมดเลย เฮ้ยหลังโอ้โหหลังกูมากูนึกว่า
ตรงไหนก็
ตายน็อกไปแล้ว ตายน็อกไปแล้วนะ
เฮ้ยบนหลังคาแหลมมีบนหลังคาแหลมมีคน
เฮ้ยเห็นเปล่าน้อย พี่ไปซ้ายนะน้อยเองอยู่นี่ไปก่อน อุ้ยแค่หลังมา
โอ้โหยัดแม่แล้วน็อกทีเดียวสองคน
อันมาวะ
Watch out!
มันดันมานี่เหรอ
Marked a location.
ต้องกูก่อนดิกูล้มไปหลายรอบแล้ว ไม่รอด เชี่ยมาวะ ไอ้น้อยสวยจัดอ่ะ
มานี่มานี่มานี่
สวยจริง
ช่วยดีดีนะเรียกไอ้ดี้มา
<laughs> มันคนละตี้กันนี่หว่า
ใช่
ฮะเออคนละตี้กันหมดเลยกูกับน้อยโดนหลังเว้ย
ในหลุมเราด้านหน้ามีนะ
อืม
ถอยมาดิถอยมาถอยมา
เฮ้ยดีนบนหัวมึงมี
ถอยมาถอยมาถอยมาด้านหลังถอยมาด้านหลัง
ถอยนะโคตรฟู นี่กูอยู่นี่ได้
มันจะปีนหลังคาตรงนี้ มันซัดกันเองว่ะ เอามันดิเอามันดิเออ
หมด
เหลือบนหลังคาเหลือบนหลังคาหัวใจ
เว้ย
มามา
มีบักกี้อยู่นะ วงมาออกได้ออกไปดักมันก็ได้
เหี้ยวิวว่ะ
เหี้ยเดียวไม่ได้วะ หมดเป้าวะ
ยังยังหัวใจมีอยู่ตัวหนึ่ง เฮ้ยเหี้ยมีรถจอดอยู่
เออเดียวไม่ได้เลย ตรงไหน ตรงไหน
ไม่เห็นเห็นรถจอดอยู่
อ๋อ เอ้ยน่าจะ ไม่น่าจะเป็นตี้ที่คานมายิงพวกกูกับน้อย
อืมโหดจังว่าข้ามายิง
ไปที่บนเขามา
ไหน
บนหัวกูมา
ไม่เห็น
ล็อกไว้อยู่นี้เดี๋ยวกูมาให้ มาส้ม
โอเคโอเค
ไปแล้ววะ ไปแล้วเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ไอ้เหี้ยกูเจอละ
วิ่งละอยู่ตรงไหน
อยู่นี่อยู่นี่
Okay.
Watch out!
ตรงนี้ดิ
ยิงเลยยิงเลย
เบิร์ดอยู่
หาไม่เจอ
Watch out!
ตอนนั้น
อ๋อเห็นละโหใช่ไหมออกมาพอดี
One shot, one kill.
ปั๊มยาน้ำก่อน
เฮ้ยเหี้ยแล้วมาจอดเลยตรงนี้เฮ้ยห้องน้ำมีคนห้องน้ำมีคน
เฮ้ย
อ่ะ
Please don't kill me. I have a lot to live for. I have a wife.
โคตรสวยใครวะเนี่ย
หมู่บ้านหมู่บ้านเหี้ยจอด เจอเหี้ย แล้ว
รถพังคันนั้น โอ้มันโชคดีจัด
โอ้โหเดี๋ยวต่อตัว
แล้วมันกลับไปเก็บบักกี้กูสองคน ตัวเดียวเองมั้งที่ยิง
เฮ้ยเฮียมันยิงตัวกูมันใช้
อ้าว
เอ ดับเบิลยู กูยิงเข้าหัวไปละ เฮ้ยมีรถเข้าด้านหลังมัน รถขับออกทางนี้มาทางบ้านฉลามอะ ไม่มีเกาะแล้ววะ
เก่าอะ มันออกแล้วสองคน มันกลับไปเก็บศพเก่าอ่ะมีบักกี้กับเกาะอยู่
ไม่ต้องละกูได้ละกรอบหมวก
ไม่มึงต้องกลับไปเก็บบักกี้
มันออกไปแล้วเหรอ
มันออกไปแล้ว
เฮ้ยมันออกไปแล้วเหรอ
เออมันขับรถมอเตอร์ไซค์ออกด้านหลังแล้ว ไปดิเฮีย หลังกูมี สุนไม่โดนเลย น่าฉลามมีนะ
อยู่ตรงไหนวะบ้านฉลาม
อ่ะ ฉลามอ่ะเฮียตรงตรงน้ำอ่ะมีรถจอดอยู่ มึงดักทางออกตรงนั้นที่ที่มันนอนอยู่ได้นะ กูดักทางนี้เองมึงไปดัก
เออเห็นแล้วเห็นแล้วสองคน
ไหนวะ
อยู่บ้าน สองคน
ไปออกดิออกซ้าย เข้าหัว เจ็บแล้วดิอีกตัวหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปดิหมู่บ้านนี้มี สามคนเลย
กูยิงหลังคาให้
ตายบอกแค่นั้นแหละถ้าวงออกอ่ะ กูช่วยไม่ได้นะถ้ามึงล้มอ่ะ รถกูยางแตกหมดแล้วมันอยู่บนหลังคามึงยิงได้ดิมุมมึงอ่ะ
อืม รู้แล้วรู้แล้วแล้วแล้วกูรอมันนิ่งๆอยู่
เชี่ยวงเข้ามันวะ ไม่มีวะ
อืม
เอ้าเชี่ยเอ้ยแม่งไม่น็อกวะ เจ็บ แล้วเจ็บแล้ว
อยู่ตรงไหน
อยู่ชั้นสองอยู่ระเบียงแล้วออกมาซักกูแล้ว มันไม่ปั๊มยาดิ เออเดียว เจ็บอยู่เอออยู่บ้านนั้นแหละแต่มันน่าจะปั๊มยาอยู่ โอ้โหคุณนึกว่าตายที่จะปล่อย วางรถระเบิดดิ เฮ้ยมันปั๊มยาไปแล้วนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
ตัวท้ายพี่ตัวท้าย
รู้แล้วรู้ยาวพี่ด้วย
ไม่มียา
เออพี่ทำพี่ทำได้อยู่แล้วพี่
มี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  กูปายังไงไม่โดนแม่งเหรอเชี่ย
อ่า ไม่ปองปั๊มยาหรอหรือว่าปั๊มไปแล้ว
ยังยังยัง ปีหลังคาเล่นเหนือเนี่ย
ประตูมีแค่ปีนไม่ปีนเนี่ย อ้าวเหรอ
Yeah, boy.